อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Tom Clancy's The Division นะครับ เอาละตอนนี้เราก็มาสู่ Main Mission ที่ชื่อว่า Lexington Event Center นะ อ่ามันจะเป็น mission ของฝั่ง Security Wing นั่นเอง ศัตรูที่เราจะได้เจอก็จะอยู่ที่เลเวล ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะ เรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึง ในแก๊งไลเคอร์ได้จับตัวเจ้าหน้าที่ เจ ที เอฟ ไปนะ เอ่อมันพาไปที่สำนักงานใหญ่บนถนน Lexington Avenue เดี๋ยวเราเข้าไปในอาคารนะกำจัดพวกแก๊งไลเกอร์ แก๊งไลเคอร์นะ และหัวหน้าที่ชื่อบาเลบาเลต สมญานามว่าเรยาดอกทองสีส้ม <laughs> คือเข้ากันดีเหลือเกิน โอเคแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะไปปลดปล่อยตัวประกันของเจ้าหน้าที่ เจ ที เอฟ เจ ที เอฟ นะ ทีนี้รางวัลที่เราจะได้จากภารกิจนี้ก็คือ เอ่อ Security Wing Supplies นะ จะอยู่ที่ ห้าร้อย แต้ม Division Credits จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ค่าประสบการณ์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อย เอ่อ อาวุธระดับสีน้ำเงิน เป็นชิ้น แล้วก็ ดีโอ ของ เอ เล เลยาดอกทองสีส้มอ่ะ <laughs> นั่นนะเออ และไปลุยเข้าไปลุยกันเข้าไป ช่วย
This is about taking the Rikers out at the knees.
ตัวประกันกัน
There's no one who can replace Lorraine Barrett. She's the one who organized the escape to Manhattan.
They're holding three of my people there. If you can get them out before blowing the lid off, I'd be grateful.
All right. Get them out first, but don't jeopardize the mission. We're going in on your heels. The jailbreak ends here.
โอเค โอ้โห มันเล่นระเบิดด้วย มีปาระเบิดอ่ะ เอาละ เจอตัวประกันคนแรกแล้วนะ อ่ะ
Jesus, thank you. I didn't think I was gonna make it.
อ่ะเป็นไงมั่ง
They've still got others inside.
เกมเหมือนยังมีตัวตัวประกัน อยู่ข้างในอีกนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลย ที่มันเล่นแขวนเลยเหรอเนี่ย มีบอกด้วยนะ ขอต้อนรับสู่ปาร์ตี้ คือ ไอ้พวกนี้มันเก็บกดอะไรจากไอ้ไอ้พวกเจ้าหน้าที่รัฐ เจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าเลย ไปข้างบนกัน อ่าโอเค ให้เราขึ้นไปข้างบนใช่ปะโอเคปะขึ้นไป เฮ้ย หุ่นนี่ว่าโถ ตกใจหมดเลย นี่เดี๋ยวหาตัวประกัน คนอื่นด้วยนะ อ่า อ่า
Warning. Incoming hostiles detected.
มาอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยเห็นเลยอ่าอย่างนี้
Warning. Additional hostiles inbound.
มามามา มาไอ้ไลเคิล เรียบร้อย โอเคได้ลูกซองมาแล้วเนี่ย โอเคปลดปล่อย
Yeah. Oh, you're a lifesaver. Yeah, I, I was sure they were gonna kill me just like the others.
โอเคยังมีอีกอยู่ยังมีตัวประกันอีกอยู่นะ ก่อนนะเดี๋ยวหาของแถวนี้ก่อนนะ กล่องอาวุธอะไรหรือเปล่าต้องสำรวจให้ ต้องสำรวจให้หมดนะเจ้าหน้าที่ เอ ที เอฟ นอน แห้งแม้งอยู่เนี่ย โอเคไปเข้าไปข้างในนี้นะ นี่มีอะไรไหมจ๊ะ เกมจะไม่มี โอเคขึ้นข้างบนกันต่อ ไม่มีอะไร อ๋อโอเคเปิดประตูทางด้านนี้นะ
Echo available for playback nearby.
ตรงนี้มันจะมี Echo อยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราสำรวจสำรวจดู
Nothing to be afraid of. Whoever could drink the other one under the table lives.
มีเจ้าหน้าที่ เจ ทีเอฟ สตีฟ แมคคอมิก
So this is a real good offer for one of you.
แมคคอมิก
It's very simple. Just a little friendly competition.
โดน โดนวางยานะ เสียชีวิตนะ
You each got a shot there in front of you. Drink up now.
นี้ คาร์ลมอริส เป็นแก๊งไลเคอร์นะ
Not doing it.
เป็นนัก
Screw this.
อาชญากร
I won't compete you'd survive.
โจชัว
Josh,
วิเวอร์
we don't have a choice. Besides, you always could hold your booze better than me.
นี่มันวางยาฆ่าเจ้า หน้าที่เลยอะ
God damn it. What the hell is that?
Just a little game of pin the axe on the piggy.
Is that tranq
Oh,
How about
เฮกเตอร์ แพทริก
yeah, sorry.
ten points if you get him in the arm?
My bad. Forgot to mention that part.
ที่เสีย
Now,
Five for the
ชีวิต
come on, boys.
hands! What do you say, twenty for the head?
On the next shot. Let's go.
thirty? Uh, depends on how deep it goes in.
นิคาคาเคเคลลี่นีลนะ เป็นกลุ่มไลเคอร์นะ โอ้โห ใช้อาวุธขวาน ขวานดับเพลิงอะ เฮ้ย นิวเคนเนดี กลุ่มไลเคอร์นะ เดี๋ยวสำรวจนี้
You know,
ไบรอัน คอก ส์
that song, the one about the bridge.
เสียชีวิต
Damn, what's the name of that shit?
รายละเอียดคือกำลังเล่นเปียโนนะ
You know, that guy sings it.
I, I can't even, I can't even play piano, man. I, I don't know what you're talking about.
Don't be shy now, boys.
ถูก บังคับให้เล่นเปียโนนะ
Every party needs some music.
Wait, wait! I used to be in a band. I think I know the one. Follow my lead.
โอ้โห
Right song, wrong key.
เฮ้ยมันคือยังไงยังไงมันก็ยิงทิ้งอยู่เดียว เองถูก แต่คีย์ผิด เอคนนี้ก็จอชลีนะ เสียชีวิตกำลังเล่นกีตาร์นะ ไลเคอร์
Oh, please. I've got a family.
You think I didn't have a family? You think I was born a Rikers?
No, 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 no. I'm, ju- I'm just saying. You, you don't have to do this. We're real people, okay? We're not just uh, symbols or uniforms.
<laughs>
ไอ้คนนี้ชื่ออะไรวะไม่
What if one of you fools finally knows what it feels like?
บอกอีก
I don't understand.
Get on your knees, bitch! That's all you gotta understand.
Please.
โอ้ แล้วก็ยิงทิ้งเลยนะ ไอ้พวกนี้ คุยคุยคุย สำรวจ
Hey, boss. Looks like this little piggy's come to market. We're gonna have ourselves a Christmas ham?
อ่าเจอตัวแล้ว ไอ้ลาเล
Now,
บาเลต
the thing with ham is,
ผู้นำกลุ่มไลเคอ ร์
you gotta know where to make the first cut.
หรือสมญานามว่าเลยาดอกทองสีส้ม คนนี้เจ้าหน้าที่ เจ ที เอฟ ชื่อมาริโอพาดิล่านะโดน โดนมีด เสียชีวิตนะ เพราะโดนมีด แทงเข้าไปนะ ไอ้โหด ไอ้พวกนี้มันโหดๆทั้งนั้นเลย มันเห็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเรื่องสนุกไปแล้วอ่ะ คิดแล้วก็เศร้าใจ <laughs> ทำไงได้วะ โอเค ไป ขึ้นลิฟต์ดีกว่า
You are now entering a safe area.
Agent, the hostage is being held on the roof. You need to clear it out.
โอเค เดี๋ยวเรา
Warning, now leaving the safe area.
เคลียร์ เคลียร์ดาดฟ้านะ มี ไอ้คืออยู่สองกี่ตัวเนี่ย
Ain't never.
มี sniper อยู่ด้วย มา ก็มีอีกตัวนี่หว่าเฮ้ย snipe นี่หว่า snipe นี่ sniper มี เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราไปช่วย ไอ้เจ้าหน้าที่ลามอสนะ มันอยู่ตรงไหนจ๊ะ และสแกน ช่วย
Well, thanks for the rescue. Thought I was a dead man there. They worked me over pretty good. Barrett and her people. They're inside. Ah, oh, shit!
โอเค เราไงต่อ
Lighthouse. This is Ramos. I've linked up with Division. I'm wounded, but I can fight.
โอ้ยเจ้าหน้าที่แลมมอสเขาก็บาดเจ็บอยู่ด้วย
Negative, Ramos.
นะ
We've got this. Find a secure position and hunker down.
And that's an order, Sergeant.
Yes, sir.
Warning. Incoming hostiles detected.
มีศัตรูโผล่มา
Get off our turf!
โห ไอเกาะหนักมา โอ้โหเกาะหนัก
Lau here. I just heard about Ramos, Captain. Glad we reached him in time.
โอ้โห มันมันเล่น
Thanks for that.
เกาะหนักเลยอะ
How'd you do that?
My people are getting into position to breach the hull.
แล้วมัน ไม่มีจุดอ่อนด้วยนะ
Agent, you're gonna want to unlock the maintenance access. The building blueprints show a security control room down in the basement.
เกาะหนา เกาะ เกาะแม่งหนายิ่งกว่าหน้าซีเมนต์ ยิ่ง ยิ่งกว่าปูนซีเมนต์อีก
Like these odds.
เฮ้ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไอ้กัปตันหลอย <laughs> กัปตันหลอย ได้ส่งเจ้าหน้าที่ เจ ที เอฟ มาช่วยนะ แต่ประตูทางเข้ามันถูกล็อกไว้
That was some nice work.
เดี๋ยวเราต้องไปที่ห้องควบคุมความปลอดภัยชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดนะ เพื่อปลดล็อก โอเค
Readings indicate this area is safe.
โอเค มาอยู่กัน
Warning. You are now leaving the safe area.
เต็มเลย อันนี้มันน่าจะเป็นพวกไอ้ลองเสื้อนะเนี่ย เจ้าหน้าที่ ตายหมด
Ain't nothing.
อ๋อ
Warning. Additional hostiles inbound. Warning. Incoming hostiles detected.
โอเค เฮดช็อต โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ โอเค สำรวจกันต่อ อีก มีกล่องอาวุธอะไรหรือเปล่า หา หาไม่เจอ ซอกไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้ แป๊บหนึ่ง กล่องอาวุธ ไม่มี ไป ไปทางด้านนี้แล้วกัน โอเค ไป เจอห้องควบคุมแล้วนะ
So far, so good. My strike squads are moving in. They'll breach the main hall on your signal.
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปสมทบกับไอ้เจ้าหน้าที่ เจ ที เอฟ นะ เป็นจุดสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย no res- no response zone นะ ก็เป็นด้านนี้ ไม่มีอะไรไหมไม่มีนะ เอ๊ะ ขึ้นด้านบนดีกว่า เจอตัวแล้ว ลาลีบาเลต โอ้ยมันจัดของขวัญมาแบบหนักๆเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มึงจะโหดไปไหนอ่ะ เอ้ย โอ้โห ไอโหด อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย เฮ้ย มา มา อุ้ย อื้อหือ อุ้ย มา โอ้ย เกาะมึงหนามากเลย หาจุดอ่อนไม่เจอ โอ้โห
Don't take stupid chances.
เอาไปไหนเราไอเลยาเข้ามา ไอเลยา
They should be doing hard time.
มามามาไม่มาเดี๋ยวกูจะล่ามึงเอง ไอเลยา
Warning. Incoming hostiles detected.
มาเข้ามา เร็ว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 เรียบร้อย
I'm impressed, Agent. Tricky assignment, but you did what had to be done.
Yeah, you broke their spine, kid. With the leader dead, the rest are gonna scatter.
I don't think we're quite done with them yet, but at least now we can get these J T F folks back on the job.
โอเค ได้อาวุธสีน้ำเงินมานะ
Oh, yeah. I need my people alive and out there fighting the good fight. God knows we can't afford to lose any more personnel. I owe you, Agent. Hell of a job.
เดี๋ยวลองสำรวจดูแถวๆนี้ก่อนว่ามีอาวุธอะไรให้หรือเปล่า กล่องอาวุธนะ น่าจะมีมั้งไม่น่าจะมีแล้วอ๋ออยู่นี่นี่เองอ่ะเจอแล้วของเขียวเพื่อโอ้น้ำเงินก็ยังดีของม่วงก็ของม่วงก็ยอดเยี่ยมเลย
Huh. Looks like someone recorded a little pep talk from that Barrett character.
เออ
She's a nasty piece of work, but it might give you some insight. Gonna load it up.
โอเคตอนนี้ก็มีการส่งไฟล์วิดีโอของบาเลตมานะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะเอาละตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ฐานปฏิบัติการแล้วนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูไอ้ไฟล์วิดีโอของบาเลตสักหน่อยดีวีดีนี่นะก็อยู่ตรงนี้นำกลุ่มไบเคอร์นั่นเองเข้าไปดูกัน
One cut. One cut's gonna make you bleed. But one cut don't kill you.
เรยาดอกทองสีส้ม
One cut just makes a scar. A deeper cut makes you cry. But you can turn that Into a roar, or you
เอจากในคลิปเนี่ยไอลาเรบาเลตเนี่ยเขาก็ใช้คำพูดปลุกระดมกับพวกไลเคอร์นะ เอ่อว่า ให้ไปล้างแค้นกับเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนนะที่มาพรากอิสรภาพของพวกเขาไป แล้วก็จะยึดเมืองเนี่ยมาเป็นของพวกเขาให้หมดนะ
Complain about who's in charge.
ทำไมไม่มาไม่มาประเทศไทยมั่งวะ เออถ้ามาประเทศไทยเนี่ยนะกูสนับสนุนมึงเลยนะเนี่ย กู ไม่ขวางมึงด้วยกูให้มึงทำแบบนี้เต็มที่เลยกับประเทศไทยเนี่ย ผมแม่งประเทศไทยมันไม่มีอะไรดีแล้วแหละตอนนี้
What's mine? They say this disease is a tragedy. They say it's the end of the world. Oh, yeah. This disease is our teacher. Oh, hell yes. Teaching the uniforms that they done. Teaching us to rise up. They taken from us long enough. Now we take from them. Their houses, their cars, their families, their lives. This is our town. And now is our time. Hell yeah. It's our time.
We're all in. Let's do this. Oh, yeah. Wipe them out, goddammit!
และก็มีอยู่เท่านี้แหละ <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่ พูดคุยกับไอ้พวกแก๊งไรคืนนะ เอาละทีนี้เราได้แต้ม supply มาหกร้อยแปดสิบแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาแต้มที่มีอยู่ ที่ได้มานี่ไปอัพไปอัพไป ฝั่ง Security Wing นะ โอเค
I've never seen Doctor Kandel happier than when you came back from Naples.
ตอนนี้เรามีหกร้อย เอาเดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้แล้วกัน Ballistic Shield นะให้มันมีมอดได้ด้วยนะ
Upgrades are all working good. Thanks for helping out, Agent.
เอาละเดี๋ยวเท่านี้ไอชิลโล่ที่ผมถืออยู่มันก็มีมอดมาให้แล้ว เสริมแกร่งไปในตัว ก็อีกอันหนึ่ง สองร้อยใช่ปะ เอาไว้ตัวนี้แล้วกันกัดโพสนะ โอเค เรียบร้อย ก็ได้ทั้ง Talent แล้วก็ได้ทั้ง Perk เลยนะ ก็มีเหมือนจะได้ Special Ammo ด้วย กระสุนพิเศษนั่นเอง จะจะอยู่ในส่วนของ guard post นะ ได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมง
Hey, you gotta see this.
อันไหนวะ
This Dark Zone Operations Center will help us plan rescues and ops in there, Agent.
อันนี้เป็น Dark Zone Ops นะ
Great work.
Scavenger Crate เหรอ ได้เลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย มอด มอดติดของม่วง อุ้ย โอเค ก็อีกอันหนึ่งมันไหน นี่ supply line อ่ะ
Good work getting those J T F troopers out. We all owe you.
อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงนี้นี่เอง
This means we'll be able to increase the number of guards and patrols in the base.
อ่า guard post นะ
Great work.
เรามาดู อ่า อ้าว เราได้ไปแล้วเหรอ <laughs> อันแรกเดี๋ยวเรามาดูไอเทมที่เราได้มามีอะไรบ้างนะก็มีของม่วงเขียวติด Critical Hit Chance สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีปืนสั้น มีมีลูกซองแฝงอาวุธหลักก็จะเป็น Military เอส เอ ห้าแปด Assault Rifle นะ ก็ของเขียวลูกซอง ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะเอาไอเทมที่เหลืออยู่ ไอเทมที่มีอยู่ในตัวไปขายทิ้งให้หมดเลยนะ อ่ะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ